ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในสุภวาระมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ข้าพระพุทธเจ้า นางนฤมล ปาลวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขอน้อมจิตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ได้โปรดอภิบาล และบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ผู้ทรงพระเมตตาคุณอันยิ่งใหญ่ ขอทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงมีพระราชประสงค์จำนงใด จงสำฤทธิ์ผล พระเกียรติคุณอันแผ่ไพศาล ทั่วทุกทิศานุทิศ และขอจงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรชาวไทย สืบไปชั่วกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ